ผลผลิตยางพารา ช่วงที่ยางกำลัง ผลัดใบ ได้สักเกือบๆจะครึ่งหนึ่งของต้นแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เข้ามาสำรวจผลผลิต ยางพารานะครับก็ดูแล้วก็น่าจะลดลงสักเกือบเกือบครึ่ง ของที่เคย ออกมาปกติ ก็ประมาณสักหนึ่งในสามนะครับ เหตุผลที่ต้องพักกรีดนะครับ ก็เนื่องจากว่า ความแห้งแล้งด้วยนะครับเนื่องจากว่า ยางพาราเนี่ยจะเจริญเติบโตแล้วก็สร้างผลผลิตได้ ก็ต้องอาศัย ธาตุอาหาร ก็คือปุ๋ย เคมีและปุ๋ยอินทรีย์ที่เราให้ลงไปในดิน รวมถึงปัจจัยสำคัญอีกอย่างนึงก็คือน้ำนะครับน้ำนี่สำคัญมาก ช่วงแล้งเนี่ยผลผลิตลดลง พอสมควรก็เนื่องจากว่า ไม่ค่อยมีน้ำนี่แหละครับ ทีนี้ช่วงแล้งยางก็จะ พักตัว โดยอาศัยอาหารสะสม ที่เก็บสะสมไว้ในระหว่างปีส่วนหนึ่งนะครับมาสร้างน้ำยางได้แล้วก็ สร้างการเจริญเติบโต รวมถึง การผลัดใบและก็สร้างใบใหม่นะครับ อันนี้ก็เป็น หลัก ที่แท้จริงที่เกิดขึ้นนะครับเห็นว่า เราจะเห็นว่า น้ำมีความสำคัญครับ ซึ่งพิสูจน์แล้วว่าทำให้ปริมาณผลผลิตยางลดลงรวมถึงธาตุอาหารนะครับเราก็ควรพักกรีด ในช่วงที่ยางผลัดใบนะครับจนกว่ายางจะมีใบที่แก่ แล้วก็ได้รับน้ำฝน แล้วก็ปุ๋ยสักสองรอบนะครับรับ ฝนสองรอบ ให้ดินชุ่มชื้น ถึงจะกลับมากรีดใหม่แล้วก็ได้ผลผลิตเหมือนเดิมครับ วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ